สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับวันนี้ก็ อ่าไม่ได้ทำเห็ดนะก็รอ แช่ไว้ในบ่ออีกสักสองสามวันแล้วเดี๋ยวจะทำนะก็วันนี้มีเวลาว่างก็เลยมาปลูกฟักทองนะอันนี้เป็นอ้อยที่เราใช้รถตัดนะแปลงที่เราใช้รถตัดเนี่ยใบมันก็จะหนามากเลย มันก็เหมาะแก่การจะปลูก ทูเอ่อปลูกปลูกแตงปลูกฟักทองแตงโมแตงไทยอ่อนนะส่วนมากนะพื้นที่แถวนี้นะเขาก็จะปลูกกันประมาณนี้นะ พื้นที่อื่นปลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า ละแวกบ้านนี้ก็จะปลูกกันนะ บางบ้านก็ปลูกแตงไทยอ่อนบางบ้านก็ปลูกแตงโมบางบ้านก็ปลูกเป็นแตงโมอ่อน แตงโมแดงก็ได้แตงโมอ่อนก็ได้ถ้าแตงโมอ่อนเนี่ยแหละคือ เราต้องเก็บทุกวันนะ เช้ามาเราต้องเก็บเช้ามาเราต้องเก็บเนี่ยฝ่าจะเสร็จ ถ้าพื้นที่สักห้าไร่เนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะถ้าประมาณสักสองสามคนนี่ก็เอาเรื่องอยู่ ก็เวลาเราไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะฝ่าเราจะเก็บเห็ดเสร็จแล้วต้องไปเก็บแตงโมอีกโอ้โหร่างกายแย่นะข้าวปลาอาหารก็ถือว่า กินมั่งไม่ได้กินมั่งทันมั่งไม่ทันมั่งวันนี้เราก็เลยมาปลูกฟักทองกัน ฟักทองอันนี้เป็นพันธุ์พันธุ์ข้าวตอกนะสอนแดง ตาสอนแดงนะพันธุ์ข้าวตอกลูกผสมห้าเจ็ดสามนะ ก็เราจะหยอดหลุมละสองเมล็ดนะ สองเมล็ดก็จะใช้ประมาณหนึ่งกระป๋องประมาณสองไร่นะหนึ่งกระป๋องนี้ประมาณสองไร่ ก็จะได้พื้นที่อยู่ประมาณนี้แหละประมาณสองไร่ก็ระยะก็จะประมาณสามคูณสี่มั่งสี่คูณสี่มั่งเพราะว่าเราไม่ได้ขึงเชือกเราไม่ได้ระยะนะระยะเราก็คือระยะสายตานะโดยประมาณนะสี่คูณสี่ สี่คูณสามก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ก็จะใช้แค่สองเมล็ดพอนะเพราะว่าที่กระป๋องเขียนว่าขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะใช้แค่นี้นะ ก็การการเตรียมพื้นที่อ่ะหลังจากที่รถตัดตัดอ้อยเสร็จแล้วเราก็ขึ้นน้ำเลยนี่เราใช้ท่อขึ้นนะก็คือขึ้นปล่อยเรี่ยราดเลยให้พื้นให้พื้นที่เนี่ย เปียกให้ทั่วเลยดินจะได้มีความชื้นนะ หลังจากนั้น สักสองวันนะขึ้นน้ำสักสองสามวันนะ หลังจากขึ้นน้ำเสร็จเราก็มาปลูก ปลูกกันเลย ทีนี้ก็รอเลยรอฟักทองขึ้นเลย พอฟักทองขึ้นพอฟักทองขึ้นทีนี้เราก็จะมาค่อยวางน้ำหยดที่หลังนะ มันก็จะได้ทั้งอ้อย ทั้งฟักทองน้ำนะมันเขาเรียกว่าอะไรยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะ ฟักทองก็ได้ อ้อยก็ได้ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีการฉีดบำรุง ฟักทองอีกอ้อยก็ได้ทีนี้นะเป็นผลพวงนะไปหมดนะ ที่เลือกปลูกฟักทองเพราะว่ามันเก็บผลผลิตทีเดียวนะ มันไม่เหมือน แตงโมอ่อนแตงไทยอ่อนถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะที่ว่ามีการปลูกแตงไทยอ่อนแตงโมอ่อนนะอันนั้นคือเก็บทุกเช้าทุกวันนะมันก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไร ยุ่งเหยิงเพราะว่าช่วงเช้าอะ ผักก็ต้องส่งเช้าเห็ดก็ต้องส่งเช้านะมันจะยุ่งเหยิงเลย เราก็เลยมาเลือกปลูกฟักทองเก็บผลผลิตหนเดียว ก็การปลูกไม่ยากนะแหวกๆแล้วปลูกเลย ประมาณอีกประมาณสักสี่สห้าวันนะเราก็จะเริ่มวางน้ำหยดกัน ก็วางคู่ไปนี่แหละ วาง อันเนี้ยที่ ยุ่งเหยิงอยู่นี่ก็คือเราปลูกนะเพราะว่าเราแหวกพอเราแหวกเราก็ปลูกเนี่ยมันจะมองเป็นขยุกขยุยนี่นะเดี๋ยวเราก็วางน้ำหยดเนี่ย ไปนี่แหละ การปลูกก็เว้นประมาณสองร่องอ้อยนะ ปลูกแล้วก็เว้นไปอีกสองร่องแล้วก็ปลูกนะก็จะได้นะระยะประมาณสี่เมตรนะ ระยะประมาณสี่เมตรได้อยู่นะ แต่ว่าระยะ แต่ว่า ระยะหลุมต่อหลุมเนี่ยอาจจะไม่ถึงสี่เมตรนะอาจจะเป็น อ่าประมาณสามเมตรบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าเราอย่างที่บอกเราไม่ได้มี เราไม่ได้มี อะไรวัดนะก็กะกะเอานะแต่ว่าจาก จากร่องนี้ไปร่องนู้นอ่ะได้แหละประมาณสี่เมตรแต่อันนี้ก็ประมาณสามเมตรบ้างสี่เมตรบ้างนะ ก็โดยประมาณนะโดยประมาณ ก็อันนี้อันนี้เป็น พื้นที่อยู่อันนี้ไม่เยอะนะเพราะว่ามันใกล้น้ำจริงๆเมื่อก่อนเราทำข้าวโพดนะปลูกข้าวโพดเพราะมันใกล้น้ำน้ำก็อยู่นู้นแหละตรงทิวต้นไม้นะ ทีนี้ก็อย่างว่าแหละปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูกแตงสมัยก่อน มันยุ่งเหยิงกับเรื่องของเห็ดส่งตอนเช้านะเราก็เลยมาทำอ้อย แล้วก็ ไม่ได้ทำผักนะ ก็ข้อสำคัญในในระยะนี้ก็ น่าจะเป็นหนูนะตัวฉกาจตัวร้ายกาจเลยที่มันจะมาขยุกและกินเม็ดของเรานี่แหละ หลังจากเมล็ดขึ้นแล้วก็เป็นเต่าทองแล้วทีเนี้ยเป็นพวกตระกูล ตระกูลกิน กินยอดแล้วทีเนี้ย ก็ต้องระวังนี่นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เป็นห่วงเรื่องหนูก่อนเพราะว่าแมลงยังไม่กินหรอกมันยังไม่ขึ้นมา ก็เดี๋ยวถ้าเม็ดเหลือเม็ดเหลือเดี๋ยวเราจะเพาะใส่ถาดไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาหนูขยุกขึ้นมากัดมากินมันก็จะเสียหลุมนะชาวบ้านเรียกเสียหลุมเพราะว่ามันหายไปนะก็เดี๋ยวเราจะเพาะแล้วเราก็มาหยอดมาปลูกทีหลังนะมันจะได้ทันกันนะถ้าเรามาเดินซ่อมทีหลังมันจะไม่ทันกันนะ เดี๋ยวหนูขยุกไปแล้วมาเดินซ่อมทีหลังไอ้ที่ขึ้นสวยไปแล้วไอ้ที่ เรามาซ่อมก็จะกระปิบกระปิบนะมาตามกันไม่ทันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะปลูกให้เสร็จแล้วกันเพราะว่าเราเหลือไม่เยอะแล้วล่ะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน ว่ามันขึ้นยังไงมันขึ้นสวยดีไหม แล้วก็การดูแลเป็นยังไง วันนี้ก็เอาแค่เรื่องการปลูกไปก่อนนะ ไอ้เรื่องการดูแลยังไม่ต้องไปพูดถึงนะ เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามรับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ